ที่สุดของที่สุดเลยครับ159 159ตรงๆนะครับ3ตัวตรงเลขล่าง92ครับทั้งบนทั้งล่างขนลุกจริงๆครับหางประทัดของไอ้ไข่ครับ มื้อนี้ครับผมจะพาทุกคนไปลุ้นเลขหางประทัดงวดวันที่1 กุมภาพันธ์65ครับงวดที่แล้วเนาะเข่าทั้งบนทั้งล่างเลยครับ195มันออก159เลขหางประทัดตัวเก่าเลขหางประทัดผมก็คือ92ครับ ที่เหลือออก92ล่าง งวดนี้ครับลุ้นบ้างครับนี่ ขอให้ออกมาตรงเด้อพี่ไข่เด้อ ตรงๆทั้งบนทั้งล่างนี่
โอ้ย โอ้ยแสดงว่าผีไข่แล้วอยากให้จุดแห้ง
อยากได้แห้งบ่นี่ตกมือเลย มือนี้ครับ จุดเองกับมือเลยเด้นี่
ระวังขาด
เขาถึงบ่ ลุ้นนะครับงวดนี้ โอ้ย ดอกหูเลย เสียเบิดแก้วหู
เหลือเลขไหมอ่ะ
ไม่ เลขหางประทัดคือสิหอดแห้งใหม่ได้ โอ้โห ขนคิงลุก ผมต้องบอกว่าขนคิงลุกเลยครับ บ่แม่นว่าขนคิงลุกอย่างเดียวครับ หูกับอื้อ หูอื้อเลย นะครับเด้อ เลขหางประทัดครับงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 65ครับงวดที่ผ่านมาเข้าทุกงวดเลยเลขหางประทัดเข้าทุกงวดเลย งวดนี้เบิ้งครับ
โอ้
518 92 518 92นะครับ92กับระวัง62นะครับเด้อ
เนี่ยมันไม่ชัด
ระวังนะครับเด้อ518หรือ578 92หรือ62ครับ นี่
งวดที่แล้วมันออก
งวดที่แล้วออก
เลขหางประทัดตัวเก่า
159 งวดที่แล้วออกมาออกตัวเก่าอีกเฉยครับ นี่ งวดนั้นก็92ก็ยังมา92ตัวเก่าหรืองวดนี้สิมา62บ่นี่62หรือ61หรือ68หรือจะมา58บ่ แต่ก็ระวังนะครับเด้อนี่951 5157ออกหมดแล้วครับเลขหางประทัดตัวนี้ ขนขี้รู้นะครับงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 65ครับ ต้องบอกว่าเลขหางประทัดของไอ้ไข่วัดบ้านหนองยางครับเพื่อนเขาทุกงวดนี้เข้าทุกงวดจริงๆครับ ผมต้องบอกว่าเข้าทุกงวดจริงๆงวดนี้ลุ้นครับว่าเพื่อนใส่โชคอีกบ่ เลขหางประทัดของผมจุดนะครับเนาะส่วนมากที่ผมสังเกตเลยจะเข้าอยู่3งวด งวดนี้ครับ1 กุมภาพันธ์นี่คืองวดแรก ลองลุ้นครับ บ่ว่าจะเป็น92ออกแล้วก็เหลือ62หรือจะเป็น2เก่าบ่
59ก็ออก
518 งามครับลุ้นเรื่องงวดนี้
915
สาธุสาธุสาธุผู้ใดซื้อเลขใดก็ขอให้ถือด้วยครับเด้อ ขอบคุณครับผม
เฮ้ยขนลุกนำเลยบัดทีนี้ ตายตายตาย
เขาจับเด็ก เขาจับไอ้เลขบอลเมื่อกี้ได้ยัง
615
615นี่
615915ไง โอ้ย
ผมจะเอาเลขหางประทัดที่ผมจุดนะครับเนาะ ไปแขวนให้ไอ้ไข่ครับเหมือนทุกงวดที่ผมจุดผมสิบ่กลับบ้านได้ เพราะว่าฝากคนไว้ครับเพราะว่าฝากไว้แล้วเลขออกตลอดเลย ผู้ใดที่ผ่านมากราบไหว้บูชาเพิ่นเนาะมา เบิ่งได้ครับเลขหางประทัดของผมครับที่ผมจุด
บอกแล้วเนี่ย จุดให้แล้วเด้อ
ไข่ จุดให้เราเด้อได้ยินบ่
ให้ออกเด้อ
เดี๋ยวผมสิแขวนไว้กับมือเพิ่นครับเหมือนทุกงวดนี่เพิ่นให้ครบ3รอบนะครับหลวงตาเพิ่นก็เลยเอาออก ผมสิแขวนไว้นี่ครับ ผู้ใดที่มาครับมาไหว้กับมาลุ้นครับนี่ งวดที่จะฮอดนี่ ความดังและความแห้ง เฮ็ดให้เลขกระจายนะครับอาจจะไม่สวยแต่เลขอาจจะออกก็ได้ครับ เห็นไหมครับสังเกตเบิ้งไอ้ ทองครับแผ่นทองนะครับเนาะเหมือนเลข7มาก หรือสิมาหา78วะ ข้างล่าง92ออกแล้วอาจจะเป็น62นะครับเด้องวดนี้ แต่ว่าผมมาอยู่งวดนี้เนาะนี่62 61นี่
91
51 57หรือจะเป็น19 98บ่568 598หรือจะเป็น198ตัวใดขอมาเด้อ พี่ไข่ งวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 65ครับเพิ่นเนี่ยจะเป็นหมูกันกับไอ้พี่แก้วนะครับ ถ้าพี่แก้วให้พี่ไข่ก็ให้ครับเดี๋ยวลุ้นว่าเพิ่นสองคนผู้ใดนี่ เพิ่นสิแข่งกันนะครับเนาะขอบคุณครับ